รู้สึกเป็นยังไงบ้างล่ะฮะโจรูโน่โจบาน่า เหมือนกับตอนนี้คอของแกมันโหวงไงใช่ไหมล่ะฮะ
นี่ร่างกายของเรามันกลายเป็นซิปนี่
โจรูโน่โจบาน่า จะเตะหัวแกให้มันกับลูกบอลเลยล่ะนะ ถ้าไม่อยากโดนเตะเป็นลูกบอลก็แค่บอกมาซะว่าใครเป็นคนฆ่าเจ้าลูก้ากันแน่จะโดนไอจินตลานี่เปลี่ยนเป็นซิปมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วมีหวังได้แยกเป็นจิ๊กซอว์แน่ แต่เราเองก็เพิ่งรู้ความสามารถของตัวเองเมื่อไม่กี่เดือนนี้เองเนี่ย แถมเรายังไม่เคยใช้ Go Experience ในการต่อสู้กับมนุษย์มาด้วยซ้ำ Go Experience ของเรานั้นน่ะมีความสามารถในการมอบชีวิตให้กับสิ่งที่ไม่มีชีวิต วัตถุจะเปลี่ยนเป็นสิ่งมีชีวิตเมื่อเราต่อยไป แต่ว่า ถ้าโจมตีกับมนุษย์ล่ะจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ยังไม่เคยลองเหมือนกัน ตอบมาซะโจรูโน่โจบาน่า ไม่ได้แล้วต้องลองแล้ว ไม่ได้ นี่มัน อย่าบอกนะว่าแกก็เป็น ผู้ใช้ Stand เหมือนกันน่ะนี่แกก็มองเห็นความสามารถของฉันอย่างนั้นเหรอ เมื่อกี้นายว่ายังไงนะอ๋อเป็นแกเองใช่ไหมที่ฆ่าลูก้า นี่นะ ตายหรือเปล่าวะนั่นน่ะ ไปเช็คศพเลยดีกว่า นี่ขนาดกูโดน Go Experience ต่อยไปนะเนี่ย อย่างน้อยมันก็น่าจะกระดูกหักแล้วนะ น้อย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่แกทำอะไรวะเนี่ย อะไรกันแค่คิดจะยืนขึ้นอยู่ดีๆมันก็พุ่งมาเลยงั้นเหรออย่างกับซูเปอร์แมนเนี่ย พลังของเรามันมีมากเหลือเกินอย่างกับแก๊สโซฮอล์ฉีดใส่รถยนต์ขนาดนั้นน่ะ ต้องหลบ มองเห็นการเคลื่อนไหวช้าลง หรือว่าที่เป็นแบบนี้เพราะโดนความสามารถของมันเล่นงานกันแน่วะนี่แม่งก็โคตรโง่เลยวะ Stand อะไรวะเนี่ยมอบพลังให้กับศัตรู ลงไปคุยกับร่ามาโม่ซะโจรุโนโจบาน่า เฮ้ย เฮ้อ เดี๋ยวทำไมมันมีเราอีกคนหนึ่งอยู่ตรงนั้น ข้างหลังมีเราอยู่ เอ๊ะเราจับไม่ได้ฮอนี่ หรือว่าเรากำลังเข้าใจผิดกันแน่ เราแค่หลงว่าตัวเองกำลังเคลื่อนไหวด้วยพลังแห่งแสงอย่างนั้นเหรอ นั่นคือร่างกายของเรา มีแต่จิตสำนึกที่หลุดออกมาเท่านั้น แย่แล้วต้องรีบหลบการหมัดของมัน เจ็บโว้ยความเจ็บปวดมันเริ่มมาแล้ว มันของโจรูโน่ไม่ได้ช้าลงแต่เป็นจิตสำนึกของเราที่ลั่นเร็วไปเท่านั้นเองอ่ะ ดูเหมือนว่าถ้าเราใช้ Go Experience มอบชีวิตให้กับมนุษย์ที่มีชีวิตอยู่แล้วแล้วก็ จะทำให้จิตของมัน เว่นเวอร์ไปไกลถึงดาวพลูโตเลย ฉันเองก็ไม่รู้ว่าทำไมทางมีความสามารถแบบนี้อยู่กับตัว แต่ขอมาใช้ประโยชน์หน่อยแล้วกันนะ
พวกแกสองตัวต่อยกันทำไมวะเดี๋ยวมันเรียกตำรวจซะเลยนี่
ผมขอโทษที่เสียงดังนะครับแต่ว่าผมน่ะจะไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องต้องเป็นอันตรายเป็นอันขาดเลยครับมาใจเถอะนะครับ
ฮะ
<coughs> มึงมูดาแต่กูเจ็บไปเฮีย นี่เนี่ยเหรอ Stand ของโจรูโน่โจบาน่าเนี่ย ไม่สิเหมือนมันยังไม่รู้เลยว่า Stand คืออะไร แต่ว่าความสามารถแบบนี้เนี่ย นี่ดูเหมือนว่าความสามารถของพวกเราเนี่ยจะมีระยะการโจมตีเพียงไม่กี่เมตรนะคุณบูจาราตี้บรูโน่เอ้ย <laughs> ตอนแรกฉันก็หลงเชื่อคิดว่าแกเป็นแค่เด็กอายุ15ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับแก๊งนู้นแก๊งนี้แต่ว่าโจรูโน่โจบาน่า ทำไมแกถึงต้องฆ่าลูก้ากัน บอสของฉันน่ะอยากจะรู้เรื่องนั้นมากกว่านะโจรูโน่โจบาน่า ถึงผมจะบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุก็คงไม่มีใครเชื่อหรอกใช่ไหมล่ะครับ ผมก็คงโดนสั่งเก็บอยู่ดีนั่นแหละนะ สายตาอันมุ่งมั่นอย่างนั้นน่ะ คุณควรจะเตรียมใจมาแล้วสินะแต่ว่า ถึงคุณจะเตรียมใจมาน่ะคุณก็ต้องเตรียมใจเผื่อไว้อีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับนั่นก็คือ คุณก็ต้องเตรียมใจที่จะโดนเก็บไปด้วยเหมือนกันนะครับคุณบูจาราตี้ ไอ้หัวทองนี่มันคิดจะฆ่าเราจริงๆด้วยมันเอาจริงแน่ถึงจะเป็นเด็กแต่มันก็มีจิตใจที่มุ่งมั่นจะทำอย่างนั้นถ้าบอกว่ามันจะกระทำจริงๆต้องเล่นสไตล์ออกมาแล้ว